วันนี้เรามาอยู่กับ Router จากทาง ASUS นะครับ ตัวนี้นะครับก็มาชื่อรุ่นว่า อาร์ ที เอ เอ็กซ์ แปดสิบหก เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี speed ของเขาจะอยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อย เมกะบิต per sec นะครับ ตัวนี้หลักๆเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือสามารถทำ Link Aggregate ได้นะครับ ขา WAN เนี่ยสามารถทำได้สองกิกนะครับ แล้วก็ขา LAN ก็ทำได้อีกสองกิก ก็เรียกได้ว่า bandwidth มหาศาลนะครับ ตัวนี้รองรับการทำ Gaming Boost จากสมาร์ทโฟนของท่านด้วยนะครับ ประสิทธิภาพและการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตัวเครื่องด้านหน้านะครับก็หน้าตาคล้ายๆกับ เอ ซี แปดสิบหก ตัวก่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น เอ เอ็กซ์ แล้วนะครับ ก็โลโก้จากทาง ASUS นะครับจะอยู่ทางด้านบน แล้วก็กัดลายตรงนี้มาเป็นช่องระบายอากาศนะครับ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ไฟแดงสถานะจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีสีแดงๆเป็นร่องสำหรับอากาศขาเข้าเพื่อ flow ขึ้นข้างบนด้วยครับ ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิด แอล อี ดี ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็เริ่มจากไฟ ดี ซี in นะครับ Power on off เป็นแบบสวิตช์ปุ่ม Reset ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ขา WAN นะครับ แล้วก็ขา LAN ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ อย่างที่พูดไปนะครับ ตัวนี้สามารถทำ Link Aggregate ได้นะครับ ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตบ้านเราอัปเกรดไปถึงสองกิกเมื่อไหร่นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าณวันนี้นะครับ อย่างที่รู้กันว่าอินเทอร์เน็ตของเรา speed ก็เต็มที่อยู่ที่หนึ่งกิกเท่านั้นนะครับ ด้านหลังนะครับรูระบายอากาศก็จะตามที่เห็นเลยนะครับ ผมจะเอียงให้ดูนิดนึง น่าจะมองเห็นกันอยู่ เสาอากาศตัวนี้นะครับ สามารถถอดได้นะครับ แล้วก็ปรับได้ทั้งหมด สาม เสา ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมียางรองกันลื่นทั้งหมด สอง จุดนะครับ ตามแนวยาวนี้ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็จะมีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส อุปกรณ์หลักๆในกล่องก็มีตามนี้เลยนะครับ ก็จะมีหัว Type F กับหัว Type G นะครับ แต่ว่าในครั้งนี้นะครับ Router ของ ASUS เนี่ยมาแปลกนะครับ ปกติเนี่ยจะเป็นอะแดปเตอร์แบบว่าที่มันมีหัวเปลี่ยนแล้วก็เสียบลงไปเลย นึกออกใช่ไหมครับใช่แบบว่าอ่าเราหัวเสียบอย่างนี้ปั๊บและข้างหนึ่งก็มาเสียบกับตัวเครื่องเลย แต่ครั้งนี้นะครับจะมี power cord ตัวนี้มาเพิ่มแล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ตัวกลางอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันดียังไงนะครับ ใจจริงผมอะชอบแบบเดิมมากกว่าที่มันเป็นแบบเป็นหัวเสียบแล้วก็มีสายมาเลย เพราะมันดูไม่ลุงลังนะฮะ ถัดไปนะครับก็จะเป็นสาย อาร์ เจ สี่สิบห้า ครับ เข้ามาหน้า web interface นะครับ ก็จะพบกับหน้าจอลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นหน้าจอพื้นฐานของทาง Router ASUS อยู่แล้วนะครับ มาดู สถานะของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ซี พี ยู ที่ให้มานะครับ ก็เป็น ซี พี ยู แบบสอง core นะครับ แรมนะครับที่ให้มาก็มี ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ใช้งานไปตอนเปิดเครื่องมา อันนี้เพิ่งเปิดเครื่องนะครับ ก็ใช้ไป สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเหลือใช้งานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ส่วน ROM นะครับ ตัวนี้ที่ให้มาก็มี สองร้อยห้าสิบหก เมกครับ ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัว Gaming Router นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีมาตรฐาน เอ ไอ Protection มานะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Trend Micro นะครับ เป็น Firewall แบบ ไอ พี เอส นะครับ เราสามารถมาดูได้นะครับว่าเราบล็อกอะไรไปบ้างนะครับ ตามนี้ Parental Control ก็มีมาให้ใช้งานอยู่นะครับ ในโหมดของ Gaming Mode นะครับ Game Boost พวกนี้เนี่ยเราสามารถโหลดแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ทันที OpenNAT นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็พวก OpenNAT พวกนี้จะติดมากับ Router ที่เป็น Gaming Mode จากทาง ASUS อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่เอาไปเล่นเกมแล้วต้องการทำ เอ็น เอ ที ยู เอส บี Application นะครับ ก็จะมีตามนี้ เอ ไอ Cloud ก็สามารถมาเปิดได้ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ Advanced Setting นี่ก็จะมี Amazon Alexa นะครับที่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ในโหมดของ วี พี เอ็น นะครับ ก็มีมาให้ใช้งานเป็น พี พี ที พี แล้วก็ Open วี พี เอ็น ไอ พี เซก นะครับ ตามที่เห็นเลย สาม ตัวนี้ โดยรวมแล้วก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่ระยะไม่เกิน ห้า เมตรตรงนี้นะครับ Connectivity Speed สองจุดสี่ กิก Wi-Fi ที่ใช้ในการเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง ทดสอบกันเลยครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ดาวน์โหลดที่ เก้าร้อยสี่สิบ อัปโหลดที่ ห้าร้อยสี่ ที่ระยะ สามสิบ เมตรตรงนี้นะครับ Connectivity Speed สองร้อยแปดสิบแปด เมกะบิตตามที่เห็น speed สูงสุดที่ระยะ สามสิบ เมตร ตรงนี้ที่ทำได้นะครับ ก็จะดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า อัปโหลดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ครับ ที่ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับ มาทดสอบกัน ระยะ ยี่สิบ เมตร ดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสอง อัปโหลดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบหก ครับ ประสิทธิภาพนะครับ อย่างที่เห็นเลย speed เนี่ยวิ่งไปนะครับอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ถ้าผม test สาย LAN ก็วิ่งอยู่ เก้าร้อยสี่สิบ เหมือนกันนะครับ ส่วนขาอัปโหลดนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ก็เป็นอินเทอร์เน็ต ห้าร้อยทับพันนะครับ หรือว่าพันทับห้าร้อย นั่นเองนะครับ ก็ speed อัปโหลดก็จะอยู่ที่ตันอยู่ที่ ห้าร้อย เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็ไปสุดตารางนะครับสำหรับ internet speed ตรงนี้ ตัว เอ ไอ Protection นะครับที่แถมมาจากของ Trend Micro นะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเราสามารถป้องกันพวกไวรัสหรือพวกสปายแวร์อะไรอย่างนี้ได้เยอะนะครับ ในกรณีที่เรามีผู้ใหญ่อยู่บ้านนะครับ หรือว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะไปกดพวกสปายแวร์หรืออะไรพวกนี้นะครับ ตัว Trend Micro นะครับใน เอ ไอ Protection เนี่ยก็สามารถป้องกันได้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น ไอ พี เอส นะครับ ก็จะมีอัปเดตตลอดนะครับสำหรับ firewall ตัวนี้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นี่ก็คือรองรับอนาคตแน่นอนเพราะว่าอย่างที่พูดไปในตอนต้นนะครับ ว่าลิงก์ตัวนี้เนี่ยสามารถทำได้ถึงสองกิกนะครับในกรณีที่เราเอาไปทำ aggregate สำหรับใครที่กำลังมองหา Router ไปอัปเกรดอยู่นะครับว่าเฮ้ย Router เราเก่าเป็น เอ ซี แล้วทีนี้เราต้องการเพิ่ม เอ เอ็กซ์ ไปด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เพราะว่าทาง ASUS เนี่ยหลาย ๆ ตัวตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าสามารถทำ mesh ได้แทบทุกตัวแล้วนะครับ ก็คุณจะซื้อตัวนี้ไปไปเพิ่ม bandwidth ในบ้านคุณก็ได้นะครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับ ผมพยายามหาแล้วก็ยังไม่มีราคาในไทยนะครับ แต่ว่าผมไปหาเว็บเมืองนอกเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยนะก็อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่น บาทประมาณนี้ละกัน แต่ว่าพอมาถึงไทยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับคนที่กำลังซื้อ Router ใหม่นะครับว่าคุณต้องการ bandwidth ขนาดนี้ไหมนะครับว่า bandwidth ขนาดนี้เนี่ยแน่นอนเพราะว่าคุณเล่นเกมสบายๆนะครับสตรีมมิ่งสบายๆอยู่แล้วนะครับกับ bandwidth ห้าพันเจ็ดร้อย ตรงนี้ที่ให้มา แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็คุณก็ต้องมา compare กับราคานะว่าเอ้ยมันคุ้มค่ากับราคาที่คุณจะเสียไปหรือเปล่านะครับยังไงก็ลองตัดสินใจกันดู